ภาพจำคือหน้าแม่พอ กับน้องที่ยังลำบากออกเดินตามฝันเพราะหวังสักวันให้คนที่หา ได้มีที่พึ่งที่พัก มีชีวิตดีกว่านี้ ต้นทุนที่มี คือใจดวงนี้อยากเป็นหมอลำจึงทำแก้บุญหมอ สามอย่างน้ำเสียงใจที่ มี บอกกับความฝันพร้อมทั้งทุกงานในเส้นทางนี้ตัดสุนเก็บหลาเก็บมี พอเพียงได้อยู่ในวง หอบเอาความฝัน มา จมอยู่หลัง เมื่อฟ้า ดาพาฝันเมารถมา ส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อหัวหน้าวง จึงดีใจ ต้องยืนงงพ่อหัวหน้าวงกับเขาวงหมอลำ หัวหน้าเพิ่นพาอีลาพอลำขอลองได้บ่ ต่อไปพอได้อยู่พอแต่ว่าบ่เก่งกล้าหัวลังกา บ่คิดว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำๆที่เรียนร้องเรียนฟ้อนก่อนลำเพิ่นว่านั่นก็มี เอฟ ซี น้ำเขา เราก็มวนขโมยแต่หัวเว้นแหละ เป็นตาเด็กเบิ่งหมอลำน้ำโมล่ะพ่อ หอบเอาความฝัน จมอยู่หลัง เมื่อฟ้า พาผ่านเมารถมาส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อหัวหน้าวง จึงดีใจ บ่ยืนงงว่าหัวหน้าวงนำเข้าวงหมอลำ หัวหน้าเพิ่นหาอีลาพอลำขอลองได้บ่ ต่อไปพอได้อยู่พอแต่ว่าบ่เก่งกล้าหัวลังกา ขึ้นมาพอเมื่อสิแม่ตาเล็กน้อยตาดำดำที่เรียนร้องเรียนก่อนก่อนลำเพิ่นว่าลังเทียมี เอฟซี น้ำเขา กราบลงจากลงฟ้า ใส่เกียรติสา ผู้หอบฟัง มาลัง ห้าง
คุยกับหลวงเนี่ยครับแต่ทั้งท่อมสองแล้วก็โอเอฟังขวา
หากคนจะสู้ค่ะอาจารย์
เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับไอ้ ไปดีท่อมสอง หนึ่งสองสามเนี่ย เนี่ยท่อมสองหลวง รวมรวมที่ด่างไม่ละเพราะว่ารวมอยู่หันหรอกแล้วก็โอเอ โอเอฟังขวา ท่อมสองรวมที่ด่างไม่
หนูไปนั่ง
แล้วก็โอเอ
ตรงหันนั่นแล้วไปไปไปนั่ง
ที่อะไรก็แบบ
ญาตินั่งตรงนี้ นั่งตรงเสือหนูเลย
เดี๋ยวมันติดเป็นช่วงโซ่ทีละ
อยู่ตรงนี้กระเป๋าหนูอยู่ตรงนั้นของอยู่ตรงกระเป๋า เอาของในกระเป๋าออกมา
ไปตีข้อสองครับ เย่ โอ้ยโอ้ยย่ำคนยางเดียวแบบว่างว่างเดี๋ยวดีดี ย่ำคนยางเนี่ยพอตอนเตาไปดีมันก็ยางตอนนั้นมันกวงโม่ไปเลย